สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถคันใหม่ที่นำเข้ามานั่นเองนะเพื่อนๆก็คือเจ้า Karin S เก้าสิบห้า นั่นเองเนี่ยเนี่ยผมอยู่ข้างหลังของผมแล้วผมซื้อมานะครับอันนี้เป็นเดิมๆผมยังไม่ได้แต่งนะครับแต่พอเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับเขาจะขึ้นเป็นลายแต่งเลยนั่นเองนะเพื่อนๆคันนี้ได้ต้นแบบมาจาก Toyota จี ที แปดสิบหก นะครับหรือว่า Subaru บี อาร์ แซด นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นเดิมๆนะผมยังไม่ได้แต่งเขานะครับแต่ว่าเขาให้ลาย House Special Work กับผมมาเลยนะครับนี่นะปกติคันนี้ขายที่ร้าน Southern นะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันบอกว่ามันฟรีนะครับแต่ว่ามันไม่ฟรีนะเพื่อนๆจริงๆมันเสียเงินนะครับแต่ว่าพอผมก็ซื้อปุ๊บนะครับตอนแรกมันขึ้นศูนย์บาทนะพอผมซื้อปุ๊บแม่งกลายเป็นล้านเก้าเลยนะครับใครที่อยากซื้อนะครับอย่ามันมันไม่ได้ฟรีนะเพื่อนๆเออผมพูดไว้ในคลิปก่อนนะครับว่ามันฟรีนะแต่จริงๆมันไม่ได้ฟรีนะครับนี่นะฮะรูปทรงของเขาก็สวยมากเลยเหมือนมาแต่งมาแล้วส่วนหนึ่งด้วยนะครับมีลายแต่งด้วยนะนี่เดิมๆนะครับฟังเสียงหน่อยโอ้เสียงลั่นมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังกันเสียงลั่นมากนะครับ อันนี้เดิมๆนะเพื่อนๆโอ้โหท้ายออกมากนะครับ เมื่อกี้ผมเหยียบสุดแค่แป๊บเดียวนี่คือท้ายมันออกไปเองนะ คือรถมันรถมันดีนะครับ แต่ว่าแต่ถ้ารอบโอ้โหพอเรากดคันเร่งแบบเหมือนกดค้างอะครับ มัน โอ้โหรถแม่งโคตรแรงนะครับ เฮ้ยแม่งไม่ได้แรงธรรมดาแม่งแรงโคตรๆอ่ะ เฮ้ยเป็นรถธรรมดานะเพื่อนๆแต่แม่งโคตรแรงเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะแม่งแรงชิบหายครับผม เฮ้ยมันแรงจังวะ <laughs> ผมตกใจเลยนะโคตรแรงเลยนะครับ หน้าไมล์นี่แบบไปร้อยกว่าเฮ้ยมันมันแรงจังก็ไม่รู้หรือว่ามาแต่งมาให้ผมแล้วก็ไม่รู้นะเหมือนแบบเราซื้อครั้งแรกก็เหมือนแบบมันให้เรามาเลยหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่านี่แม่งแบบโคตรแรงนะครับแรงเกิน ผมว่ามันน่าแต่งมาให้ผมแล้วล่ะเพราะว่าไม่งั้นมันไม่น่าจะแรงไม่น่าจะมีรถคันไหนที่ธรรมดามันแรงขนาดนี้นะถ้าแรงขนาดนี้จริงตั้งแต่ธรรมดานี่โอ้โห top top speed ตอนแบบแต่งแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะโอ้โหคงโคตรแรงอ่ะนะฮะโอ้โหโคตรแรงนะครับแล้วแม่งขับแบบใช้ได้นะมันไม่ได้ขี้เหร่นะคือแม่งขับดีด้วยนะครับรูปทรงแม่งก็สวยด้วยนะครับคันนี้นะแบบว่าแค่ผมซื้อมาผมก็มาลองขับดูเนี่ยจริงๆผมก็ให้สิบเต็มสิบแล้วนะครับเพราะว่ารูปทรงเขาเสียงเขาแล้วก็ความเร็วเขาที่ทำได้นะครับก็ดีมากๆเลยนะแต่ว่าเรื่องการเลี้ยวผมว่าอันนี้ตอนเลี้ยวแรงๆเนี่ยผมว่าแม่งมีปัญหานะสำหรับคันนี้นะเราต้องลองไปแข่งดูนะครับแต่ว่าหลักๆคือแม่งขับดีนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาอัพ House Special Work นะครับเพราะว่า House Special Work เนี่ยต้องมาอัพใน แอล เอส เท่านั้นนะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็จะบอกให้นะคันนี้เป็นรถสองประตูนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี หรือว่าขับหลังนะครับแล้วก็มีเกียร์หก speed นั่นเองเนี่ย top speed ตอนธรรมดานะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ไมล์นั่นเองนั่นเพื่อนหรือตีเป็นกิโลเมตรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปแต่งกันดีกว่าอ่าวันนี้ที่แต่งที่แต่งรถเราจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมเอาเข้ามาแต่งใน House Special Work นั่นเองนะฮะ โอ้แสดงว่ามันอัพ House Special Work ให้ผมแล้วเพื่อนๆ ไม่งั้นรถไม่น่าจะแรงอย่างนี้ อันนี้มันอัพให้ผมแล้วนะครับ มันอัพ House Special Work มานะ แต่ Armor นะครับผมใส่ไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เบรกนะครับผมใส่ไปที่ House Special Work อันนี้คือแสดงว่ามันพอใครซื้อใครก็ตามแล้วที่ซื้อรถครั้งแรกนะ คือได้ไปเลยนะเพื่อนๆคืออัพเต็มมาเลยนะครับ ที่เหลือนี่เราต้องมาแต่งเองนะครับ แต่ว่าไออันเมื่อกี้มาแต่งให้เราแล้วหุ้ย interface ต่างๆ คือมันเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ การแต่งรถนะโหแม่งโคตรดีนะครับ ลองแต่งดูนะให้มาดูซิ่งๆนะครับ เหมือนรถแข่งมันเหมือนรถแข่งหน่อยนะ ในข้างหลังผมว่าไว้ประมาณนี้กำลังสวยเลย ผมใช้อย่างนี้แล้วกัน Engine นะครับเห็นไหมครับอ่ะ Engine เนี่ยมันใส่เป็น House Special Work ให้ผมนะ แสดงว่ามาแต่งมาให้เราแล้วเพื่อนๆใครที่ซื้อ เอส เก้าสิบห้า นะครับ ก็คือมาแต่งมาให้เราแล้วนะ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ถึงมันจะไม่ฟรีก็ตามนะครับโอ้แต่ผมว่ามันดีมากเลยนะครับ ผมชอบเลยอ่ะ โหแต่งได้หลากหลายดีนะ hood นะครับโอ้โหสวยอะ ใส่เป็นอันนี้แล้วกัน Rally Hood นะครับ อ๋อไฟนะฮะ โหสวยอะใส่เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นลายนะครับลายอันนี้เป็น House Special Work ที่ยังไม่ปลดล็อกนะ แต่คือเขาให้มาเลยนะครับอ่าใครที่ซื้อรถครั้งแรกเลยนะ ใครที่อยากอยากเก็บลายนี้ไว้ก็ไม่จำเป็นนะครับผมเนี่ยใครอยากเก็บลายนี้ไว้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนสีเขานะ แล้วก็จริงๆมีสีพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้เป็นลายพิเศษเฉพาะตัวรถของเขาด้วยนะ นี่สวยมากเลยนะครับผม อันนี้เป็นลายรถเฉพาะทางของตัว เอส เก้าสิบห้า เองนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้อง up House Special Work ก็มีลายนี้นะ แล้วก็มีลายพวกอนิเมะนะครับ อันนี้ House Special Work นะครับสองลายนะ โอ้โหสวยมากนะครับ ผมว่ามันสวยดีนะ ผมว่าโดยเฉพาะสีลายเนี้ยผมว่าสวยมากเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวอ่าอันนี้เป็นลายแบบ limited ไง แต่ผมว่าแต่ว่าจะเปลี่ยนนะฮะอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นลายนี้นะครับ อันนี้เป็นสรุปนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะแต่ง อ่ะผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะฮะ ผมใส่เป็นชื่อของผมนะ lower นะครับ สามารถใส่ lower หลังได้นะครับ ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมสามารถใส่ lower หลังได้นะครับ เราก็ใส่ไปนะ ผมใส่ไปหมดละกะว่าไปใช้ไปใช้งานจริงด้วยนะ อ่าสามารถเปลี่ยนสีได้ ผมใช้เป็นสีนี้นะ Baby Blue นะครับผมไอเป็นสีพิเศษนะครับ อันใหม่นะ จะวางสีคูทับไปก่อนนะครับ แล้วก็คอยใช้สี Baby Blue นะครับ ผมว่ามันสวยดีนะ แล้วก็อันนี้เป็นอุ้ยรู้ว่าข้างๆตรงนี้นะครับ แต่งได้ด้วยนะ สวยมากเลย แต่งเลยนะครับ ผมแต่งนะ แล้วก็ skirt นะฮะ โอ้ skirt ก็แต่งได้พอสมควรนะครับ อันนี้ก็สวยอยู่นะผมว่านะ นี่ผมแต่งเป็นอย่างนี้แล้วกันคาร์บอนนะครับสปอยเลอร์นะครับเขาก็แต่งมาให้ผมแล้วนะเป็นของ House Special Work เองนะครับ โอ้ก็สวยนะจริงๆก็สวยนะมันก็สวยหลายแบบนะ มันก็สวยในของมันอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอ่า suspension นะครับ suspension ก็ใส่เป็นของ House Special Work นะครับแล้วก็อ่าเกียร์นะครับก็ใส่เป็นของ House Special Work นะครับเทอร์โบเทอร์โบเป็นระดับสามนะครับของเทอร์โบนะ แล้วก็ล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อดั้งเดิมนะครับผมจะเปลี่ยนล้อนะ ผมใส่เป็นของ บี บี เอส ละกันนะครับผม การอัพ House Special Work มีข้อดีนะครับจากล้อแท็กพวกนี้ปกติมันใช้เลเวลใน แอล เอส ในการปลดล็อกนะครับล้อพวกนี้ก็จะมันจะปลดล็อกโดยอัตโนมัติทันทีนะเมื่อเพื่อนๆอัพนะครับ นี่โอ้ยสีล้อสวยมากนะครับก็ใส่เข้าไป หน้ายางนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรานะ ผมไม่ใส่ละกันนะครับ ตอนแรกก็หน้ายางว่าจะไม่ใส่นะอ่าผมใส่แต่ bulletproof นะครับแต่แบบไหนๆก็เราแต่งไปขนาดนี้แล้วไงก็ใส่สักหน่อยนะครับผมใส่เป็น Atomic นะฮะ แล้วก็ควันควันรถผมไม่แต่งนะครับแล้วก็กระจกนะผมใส่เป็น light smoke นะครับ โอเคของแต่งประมาณนี้นะครับหลักๆคือเขาแต่งมาให้เราแล้วอ่ะเขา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 แต่งมาให้ผมแล้วนะครับผมไม่ต้องมาแต่งอะไรเยอะเลยนะเขาก็แต่งมาให้ผมในระดับหนึ่งแล้วนะครับ โอ้แต่ว่ากระจกเนี่ยผมต้องไปแก้แล้วกระจกแม่งโห โคตรโคตรโคตรแสบแสบดากเกินนะครับ ไม่รู้แก้ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้น่าเสียดายนะครับผมกระจกนะครับเขาเปลี่ยนสีไม่ได้นะผมลองมาหาวิธีแล้วนะครับเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับโอเคช่างมันละกันนะครับผมของแต่งนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากแต่งตามก็แต่งได้นะมันจะดูลิเกลิเกหน่อยนะเพื่อนผมใส่นู่นใส่นี่ผสมมั่วไปหมดเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเอาออกไปลองความเร็วกัน โอ้โหโคตรแรงอะเพื่อนๆผมบอกเลยคันนี้โคตรแรงนะครับ ดึงจัดนะครับ มันมากนะครับมันมาก อันนี้ภายในเขาก็ดูแบบธรรมดานะครับแต่ว่าคันนี้แม่งขับมันจริงนะครับ โอ้มันมากเพื่อนๆ โคตรแรงเลยนะครับรถมันโคตรแรงนะครับ ดูดิโอ้แรงเกิน คันนี้นะครับผมตอน top speed ตอนแต่งธรรมดาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสองห้า ไมล์นะครับหรือว่าตีเป็นกิโลเมตรเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะแต่พอหลังจากที่เราอัพ House Special Work นะครับคันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ ไมล์นะครับหรือตีเป็นกิโลเมตรจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ คันนี้ถือว่าแรงมากนะแรงกว่าอันดับต้นๆเลยนะครับดูดิหน้าไมล์นี่คือแบบว่าโอ้โหฝั่งซ้ายนี่คือจมเลยนะครับขวานี่คือวิ่งไปหนึ่งร้อยหกสิบกว่าแล้วนะครับ คือแม่งแรงมากนะครับ โอ้โห แรงเท่นะเพื่อนๆโอ้โหแม่งครบทุกอย่างนะคันนี้นะ โอ้โห สวยมากนะผมว่าเฮ้ยมีแมวด้วยโอ้โหแมวมาไงวะนะ โคตรมันนะเพื่อนๆโอ้โหคันนี้แม่งแรงจริงครับแรงแบบแรงจัดอะ คือรู้สึกได้เลยว่ามันแรงจริงๆอะ โอ้โหแม่งแรงเกินอย่างกับตอนผมอารมณ์คล้ายๆกับตอน feeling ผมบักรถเล่นๆเลยนะไอ้นี่แม่งได้เลยนะครับโอ้โห แม่งแรงจริงครับแรงจริงยอมรับเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่านะผมให้อย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า คันนี้นะจริงๆเป็นคลาสสปอร์ตนะผมลืมบอกไปนะครับเออคลาสสปอร์ตทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วหน้าตาตอนแรกผมคิดว่าก็คงแบบเป็นรถขายทรงนะเป็นรถขายทรงแบบไม่ได้ดีอะไรนะครับแต่พออัพ House Special Work นี่คุยคนละเรื่องนะครับดีมากนะผมให้เลย the best เลยนะครับ the best ของ car แบบที่เข้ามาใหม่ในณณเวลานี้เลยนะ คันนี้นะโหหลายๆคนน่าจะรอคันนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าโหแม่งดีจริงนะครับแนะนำเลยนะคันนี้นะเป็นหนึ่งคันที่ถ้าใครถามก็คงจะต้องซื้อแล้วล่ะนะครับสวยแรงนะครับครบที่เดียวคันนี้ สวยหล่อมันมันครบอ่ะคันนี้มันมันครบจริงๆนะครับไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบายของมันนะครับ มันขับมันขับแรงแล้วแม่งหลบหลีกแม่งดีอ่ะดูดิเพื่อนๆดูดินิ่งแบบนิ่งเลยนะไม่รู้เป็นเพราะมันอัพ House Special Work หรือเปล่านะครับตอนธรรมดาตอนเพื่อนๆไม่ค่อยมีเงินก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะดีแบบนี้หรือเปล่านะอาจจะไม่ดีก็ได้นะผมว่านะเออแต่นี่แม่งดีจริงอันนี้แม่งดีจริงและคุ้มค่านะครับพอเราซื้อรถปุ๊บเสียล้านเก้าก็จริงแต่ว่ามันอัปเกรด House Special Work ให้ผมด้วยนะ แม่งมันมันมันครับมันมากขับดีด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ไปซื้อตามมาได้นะเพื่อนๆ Karin S เก้าสิบห้า นะครับผมมันมากนะครับเอาไปเลย The best เลยผมแม่งแบบคือคนละ feeling ตอนผมขับ เอ็กซ์ โอ ว่ามันแล้วนะผมบอกเลยว่าคันนี้มันกว่านะครับผมบอกเลย โอเคแล้วกันนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย